โอเค ก็สวัสดีสมาชิกในเพจด้วยนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ วันนี้ผม Bird Basic นะครับ จะมาแนะนำการฝึกอย่างหนึ่งที่ในคอร์สผมก็สอนนะครับ มันเป็นเรื่องสำคัญมาก ในเรื่องของการวางนิ้วนะครับ ในวางมือขวานะครับ เริ่มต้นก็คือน้องเขาเพิ่งซื้อเบสมาใหม่ก็อยากรู้พี่มันจะดีดยังไงนะครับ มาตอบคำถามด้วย อันนี้เขาเรียกว่า Rest Stroke นะครับ Rest Stroke หรืออีกอย่างหนึ่งมันอะไร Apoyando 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 นะครับก็มันคือการดีดเขาเรียกว่าในเรื่องของการทำให้เสียงคมชัดในเรื่องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็น action ที่มันสามารถคุมเสียงได้ทั้งคุมตัวมือซ้ายและมือขวาได้นะครับนะฮะสลับกันนะฮะผมก็ฝึกอย่างนี้บ่อยเหมือนกัน ฝึกอยู่แค่นี้เราสามารถกำหนดเสียงได้สั้นหรือยาวด้วยมือขวาให้ได้ และกำหนดเสียงสั้นยาวด้วยมือซ้ายให้ได้เห็นไหมฮะไอ้เรื่องนี้สำคัญนะครับ เราจะสามารถพัฒนาได้นะครับ อันนี้ก็คือการแนะนำในเรื่องของ Rest Stroke ก็คือ การที่ใช้การดีดสายลงไป กดสายลงไปก่อน เราวางนิ้วไว้ที่สายก่อนวางไว้ที่สาย2นะครับ เอาเลยผมวางเบสไว้อย่างนี้ก่อนจะได้เห็นชัดๆมั้งวางไว้ที่สายนะครับ แล้วก็ดีดปุ๊บเราจะพักไว้ มันเหมือนกับกีตาร์คลาสสิกดีดแล้วพักไว้ที่สายบน เห็นไหมฮะเนี่ยฝึกแค่นี้ถ้าอยากให้เสียงสั้นต้องเร็ว มีการสลับได้ไหมนิ้วเดียวนิ้วเดียว นิ้วชี้นะฮะเหมือนการดีด up down up down อยู่เนี่ยใช้บ่อยเหมือนกันเวลาผมเมื่อยนะก็ใช้ อันนี้จะเป็นเพลงแบบดีดลอยๆแบบว่าเพลงเหมือนนะ แต่เสียงมันจะไม่เท่ากัน เสียงมันจะเป็น wave ป๊าบป๊าบอย่างนี้นะ สองนิ้วดีที่สุดนะ อ่ะ พอเราทำความเข้าใจแล้วเราฝึกเพื่อกำหนดเสียงสั้นและยาวโดยใช้มือขวาให้ได้ ฮะมันวางนิ้วก่อนแล้วดีด แต่ถ้าดีดปล่อยก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าดีดวาง ใช่ไหมฮะก็เหมือนกับการใช้ pick แต่ถ้าใช้ pick เนี่ยผมจะหยุดด้วย มือซ้ายฮะ เนี่ยก็มีแบบอันนี้ไม่ได้ใช้ pick นะเป็นฐานวางอยู่ตรงนี้ pick ไม่ได้เอามา โอเคครับก็อยู่แนะนำอย่างนี้เป็นฝึกนี้เราลองค้นหาข้อมูลหลายๆคนมันเหมือนกีตาร์ คลาสสิกนะครับเราสามารถ ใช้ด้วยได้ผมมองว่า มันเป็นการเรียนรู้นะครับมันไม่ใช่แบบว่าคุณต้องเล่นแบบผมนะคุณต้องทำแบบผมไม่ใช่ครับมันเป็นการ apply เข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะพัฒนาไป วันหนึ่งเราเล่นได้เราก็จะภูมิใจด้วยตัวเองนะครับ โอเคครับกับวันนี้ครับ Rest Stroke กับในเรื่องของ ตัวการวางพักสายนะครับ เอานิ้วมาพักสายกัน Apoyendo นะ Apoyendo เดี๋ยว ผมเลือกเพลงอะไรอยู่นะอ๋อเหมือนกับเพลง ตัวเนี้ย จะได้เห็นมองข้ามว่า ทำไมเราต้องฝึกเหมือนเวลาเราเล่นเร็วอ่ะมันจะต้องใช้ตัวนี้เยอะนะครับเหมือนตัวแค่นี้ฝึกแค่นี้ ผมเอา track 2แล้วกันเอา track 2อยู่แล้ว ฮะ ถ้าผมดีดปล่อยมันจะไม่ได้ มันจะดีดมันจะใช้ตัว อันนี้ใช้ track หนึ่ง